พี่เป๊กกล้องนี้ต่อด้วยนะพี่เป๊ก mini heart ให้หน่อยลูกพี่เป๊ก พี่เป๊ก
mini heart mini heart
เออได้แล้ว
พี่เป๊กเราต้องนี้ต่อนะ
พี่เป๊ก
พี่เป๊กพี่เป๊กพี่เป๊กถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปพี่เป๊กพี่เป๊กพี่เป๊กกล้องนี้นะหนึ่งสอง พี่เป๊กจ๋าหนูขอทางนี้นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นชิวๆ
พี่เป๊ก
นี่เลยวันนี้คนมาเยอะมากเลย
พี่เป๊กกล้องนี้นะพี่เป๊กเร็วหนึ่งสองสามดีค่ะ
พี่เป๊กค่ะ
โอเค ระวังติดกล้อง
พี่จอย
ได้ได้ได้เธอ ครับ
พี่จอยทำร้ายน้องแบบนี้
ไม่ถอดแว่นมันจะได้เห็นตาพี่เป๊ก
อ่าครับ
อ๋อ
ได้เลยครับ มีให้ช่วยอันไหนไหมครับ
พี่เป๊กช่วงนี้งานเยอะมากเลย
ช่วงนี้นะครับก็เหมือนทำงานนะครับทำงานทุกวันครับ
อย่างวันนี้ก็อีเวนต์
เออวันนี้ก็วิ่งวิ่งงานนะคะ
กี่จ็อบคะ
วันนี้ก็เพิ่งกลับจาก หัวหินนะครับพอดีเมื่อคืนโชว์ที่หัวหิน แล้วก็กลับมาโชว์งานหนึ่งที่เซ็นทรัลครับ
เวสเกต
เวสเกตแล้วก็รีบมาต้องขอโทษทุกคนนะครับที่มาช้าครับ เพราะว่ารถติดครับ
เออยังไงคะวิ่งงานติดติดกันแบบนี้แบบเราต้องไหวนะ
สนุกครับสนุกมากเพราะว่าได้เจอแฟนๆแบบทุกที่เลยครับทุกๆจังหวัดนะครับ
เรื่องสุขภาพเป็นห่วงไหมคะ
เรื่องสุขภาพนี่ต้องไปหาหมอตลอดเลยครับ ตอนนี้ก็ทานยาทุกวันเลยครับ แล้วก็เวลาถึงหมายกำหนดนัดคุณหมอก็จะโทรตาม
เออจริงๆมันมีผลกระทบยังไงบ้างกับสิ่งที่เราเป็นอยู่เรื่องเลือดที่มัน
ไป ก็มันจะเหนื่อยเหนื่อยง่ายอะนะครับ แล้วมันจะป่วยง่ายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะแบบ วืดวืดบ่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ
วืดแบบวูบวูบ
โอ้
ครับ
เคยแบบมีเหตุการณ์แบบจะวูบอะไร
อย่างก่อนหน้านี้มีมีไหมคะ
มีครับบนเวทีก็มีวูบวูบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราทำไงลูก
แต่ไม่ถึงขนาดวูบและล้มลงไปอะครับ ก็แค่แบบบางทีแบบอะไรเงี้ย
เซเซ
เซเซหน่อย
ใช่ครับ
สไตล์โกเรียไป
หน่อยเซหน่อยหน่อย
เป็นนึกว่าเป็น step
เออเปล่า
แล้วก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเวียนหัวครับ เพราะว่าเหมือนเลือดมันไม่สุดฉีดเท่าไหร่ครับ
รับกี่งานคะเยอะสุด
จริงๆแล้วผมรับแค่วันละงานนะครับที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าอย่างทุกๆงานนะครับที่มีแบบวันละสองงานอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนงานแทรกเข้ามาแล้วบอกขอร้องให้มาช่วยหน่อยนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนี้คุณหมอมีดุบ้างหรือยังคะว่าพักบ้างได้แล้ว
คุณหมอบอกแล้วครับ บอกว่าถ้าเกิดอยากจะร้องเพลงให้เสียงแบบใสอะครับ ไม่ต้องมาหาหมอก็ได้ ให้พัก
อ๋อ
สักอาทิตย์
แต่ว่าคุณหมอก็เริ่มเตือนเตือน
สัก2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เชื่อฟังได้ไหม
มันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเราต้องร้องเพลงทุกวันหรอกครับ
มี
แต่ทุกงานแฟนคลับแบบมาเชียร์แน่นเลยรู้สึกไงบ้างคะ
มีคิว
ก็ ดีใจนะครับ ดีใจทุกครั้งที่มีเหมือนมีกำลังใจมาให้กำลังใจแบบติดขอบเวทีทุก ๆ งานอะไรเงี้ยก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแหละครับ
เออ วางแผนจะพักบ้างหรือยังคะตอนนี้จะไปเที่ยวไหนอะไรยังไง
จะพัก ผ่อนอะไร
ก็ตอนนี้ ยังไม่มีเลยนะครับ มีประมาณปีหน้าครับ
คือจริงๆเราคิด
คิวยาวมากตอนนี้
คิวยาวมากครับ แต่ว่าอาจจะมีแวบไปคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศบ้างอะไรครับ ผมก็คิดว่า น่าจะได้เที่ยวด้วยทำงานด้วยเพราะแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาที่ผมไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าไปเที่ยวด้วยไปในตัวเพราะว่าได้ไปทานข้าวอร่อยๆ
เออ
ไปเจอเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ย
อย่างงานที่ต่าง
อันนี้แน่นไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ผมชอบเดินทางนะครับ
คิวแน่นไปถึงเมื่อไหร่ตอนนี้ที่รู้
ตอนนี้ที่รับงานก็รับถึงปลายปีเท่านั้นนะครับ
เพราะว่า
ตั้งแต่1ธันวาจนถึง1ธันวาเป็นต้นไปยังไม่ได้เปิดรับงานเลยครับทำไม
ทำไมอะคะ มกรา
ยัง 1มกราครับ 1 มกราก็ยังไม่ได้เปิดรับงานเลยครับ
ทำไมอะ ทำไมอะ มี
ก็เดี๋ยวไว้รอพร้อมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอก จะเปิดอีกทีหนึ่งครับ
ซึ่งจริงๆมีติดต่อมาใช่ไหมคะแบบช่วงเวลานั้น
อ๋อจริงๆมีครับมีเยอะมากอยู่แล้วครับถึงแบบติดต่อไปทั้งปีเลยอะครับ
ไม่เสียดายรายได้หรอคะมันน่าจะเยอะอยู่นะช่วงปีใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าเดี๋ยวจะเปิดบอกพี่ๆช่วงไหนว่ารับงานแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนเรามีโปรเจกต์อะไรในใจหรือเปล่าคะที่ plan จะทำปีหน้าก็เลยแบบยังไม่ได้รับงานอะไรไหมเออ
ตอนแรกมีครับตอนแรกมีครับเพราะว่าตอนแรกมีโปรเจกต์ที่จะ
อืม
ทำคอนเสิร์ตของตัวเองด้วย
อืมปีหน้าเออ
เพราะว่าถ้าเกิดทำคอนเสิร์ตของตัวเองก็จะต้อง firm นิดนึงอะครับ
อืม
ฟิตหุ่น
ต้องฟิตหุ่นหน่อย
ก็คือใช้เวลาเตรียมตัวอะไรอย่างงี้
<laughs> ใช้เวลาเตรียมตัวนานนะครับเพราะว่าแบบ1 เดือน2 เดือนคงไม่ได้
เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเรา
ใช่ครับ
อันนี้คือ plan แบบจริงจังเลยใช่ไหมคะว่าแบบปีหน้าต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
plan จริงจัง จริงๆแฟนๆเขาก็เรียกร้องให้มีตั้งแต่ปีนี้แต่ว่ามันไม่ทันจริงเพราะว่าเวลามีคอนเสิร์ตใหญ่
อืม อืม
ก็ต้อง4 เดือนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ความรู้สึกมันเป็นไงบ้างกลับมาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งหลังจากหายไปหลายปีเหมือนกัน
ไม่เคยมีดีกว่าครับ <laughs> เกิด
อันนี้เป็น ครั้งแรก
เกิดมาไม่เคยมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับมีแต่ว่าไปรวมอยู่กับคนนี้บ้างคนนี้บ้างไปแจมอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกไงบ้างคะเราตื่นเต้นต้องเตรียมตัว มาก
ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจเหมือนกับว่าตอนนั้นมันจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ดีใจมากอะครับ
อืม
เตรียมตัวยังไงไหมคะแบบแผนที่คิดไว้จะทำนั้นนั่นนี้อย่างงู้นอย่างนี้บนเวที
อืม
มีเยอะเลยครับด้วยความที่มันจะเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับผมก็เหมือนกับไอเดียมันพุ่งเยอะเลยครับเดี๋ยวก็จะบอกพี่ๆที่แกรมมี่เลยครับฝ่ายคอนเสิร์ตว่าขอแบบนี้ขอแบบนี้
เออ เห็นไปบอกว่าต้องอยากฟิตหุ่นด้วยอะค่ะ
ต้องฟิตหุ่นครับ
จะโชว์หรือว่ายังไง
มีช็อตกระชาก
ซิกแพคเนี่ยเหรอคะ
กระชากซิกแพค
เพราะว่าทุกคนเขามีกันใช่ไหม
เออ
เกาหลีไงฉีก
ก็
โชว์โชว์ฉีก
เสื้อ
เกาหลีฉีกเสื้อบี้ก็ฉีกเสื้อ
เสื้อ เอ อเราก็ต้องฉีก
เราก็
เราก็เลยอยากฉีกบ้าง
ต้องฉีกแต่ตอนนี้ยังไม่ได้
แต่เมียเราจะว่าไหมคะสามีแห่งชาติ
นุชนุช
เขาคิดว่าเขาชอบครับ
อาจจะรอให้เรากระชากฉีกเสื้ออยู่
ใช่ครับตอนนี้แค่ปลด4 เม็ดก็
ก็กรีดการแทบตายแล้ว
โอเค
แต่ยังไม่เคยฉีกเสื้อที่ไหนเลยไหมคะ
อ่า
ยังครับ
ไว้รอไว้รอ
ยังเดี๋ยวไว้รอเดี๋ยวรอในคอนเสิร์ต
พี่เป็นมันมีก็มีเรื่องดราม่าเรื่องคอนเสิร์ตที่แบบมีเบคออฟไอ
ครับผม
สามคนอะไรเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ชี้แจงเรื่องนี้หน่อยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น
ชี้แจงเลยนะครับคืออ่ะ คือจริงๆแล้วด้วยความที่ผมเนี่ย
อืม
เป็นอย่างที่พี่ๆทราบว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆกับเขาเลย
ค่ะ
อ่า
โดนลืมตลอด
โอ้ โอ้ย
ใช่ไหมครับ คือแบบไม่เคยมีเลยผมไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยจนพอมาปีนี้
อืม
ช่วง moment นี้เนี่ย
อืม
ผมก็ได้รับข่าวมาว่ามันจะมีคอนเสิร์ต Beck of Ice นะ
อืม
ซึ่งถามว่าดีใจไหมแน่นอนอยู่แล้วดีใจจะได้ทำงานกับเพื่อน
อืม
และผมไม่เคย มีคอนเสิร์ตเลยสมัยก่อนผมก็ดีใจแล้วก็อยากที่จะมาบอกทุกคนให้มันด่วนที่สุดอะครับว่า
อืม ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมีงานนะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้ชมกันนะคือ Peck of Ice อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นั่นแหละครับก็คือ
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นแล้ว
คือดีใจไปหน่อยก็เลยบอกรีบบอกไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้ ในเรื่องของแต่ละคนนะครับ ค่ายของแต่ละคนอาจจะเขาเรียกว่าแจ้งอะไรไม่เหมือนกันอะไรครับไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา
คือไม่ได้จัดสรุปคือไม่มี
ตอนนี้คิดว่าไม่ได้มีแล้วครับ
อืม
อย่างหลายๆอย่างมันเหมือน
กลายเป็นดราม่าระหว่างแฟนคลับเรากับออฟไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เสียดาย อ๋อครับ ก็เสียดายเนาะผมจริงๆผมก็อยากให้มันมีเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ครบรอบ10 ปีพอดีอะครับ
อืม
ในใจผมเนี่ยแบบโอ้น่าจะทำให้มันเกิดขึ้นมาครับ
แต่กระแสที่มันโจมตีมาเหมือนประมาณว่าแฟนคลับเราไม่อยากให้เรามีคอนเสิร์ตกับคนอื่นนะอยากให้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง
ครับผมก็ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากคอนเสิร์ต Beck of Ice เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของเรานะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ผมก็บอกพวกเขาไป
จริงทราบเหตุผลเขาได้ชี้แจงถึงเหตุผลไหมคะว่าการที่แบบไม่มีจัดแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นเกิดจากอะไรยังไงอะไร
จริงๆก็อยากรู้เหมือนกัน
เขาก็ไม่ได้แจ้งเรา
อาจไม่แน่ใจอาจจะคิวของแต่ละคนไม่ตรงกันนะครับเพราะก็ที่ทราบทุกคนก็ต้องทำงานหนัก
อืม ค่ะ
เหมือนกันทั้ง3คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างทางพี่ออฟเขาก็ได้
มีได้คุยกันเองบ้างไหมคะกับทางพี่ออฟ
พี่ออฟเขาก็มีโพสต์ข้อความอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาเหมือนเขาน้อยใจไหมคุณเป๊กได้อ่าน
ว่า อะไรอะครับ
ว่าเหมือนประมาณว่าแบบเอออย่าไปโจมตีเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาโดนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
หมายถึงว่า
แฟน
ทางพี่ออฟ
คลับเราไปโจมตีเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ คือ
เรามีโอกาสได้อ่าน
จริงๆไม่ได้อ่านนะครับแต่ว่าพอผมทราบว่าเหมือนแฟนๆเราเข้าไป เหมือน ล้วงล้ำ
เรา
ล่วงล้ำพื้นที่ส่วนตัวของออฟเนี่ยผมก็เข้าไปโพสต์นิดนึงแล้วครับบอกว่า
อืม อืม
เออ
นุช กลับบ้านกันเถอะ
เออ
อันนี้บ้านของออฟ
เรียกกลับบ้านเรียกกลับบ้าน
อันนี้บ้านอ๋อเออ
นะ ไม่ใช่อันนี้
เข้าไปเป็นใน
เออ
ผมเข้าไปเม้นใน IG ออฟครับเพราะผมก็ได้ยินมาบ้างว่าแบบ
ค่ะ อืม
มีแฟนๆเราแบบไปเข้าไป
ไปคอมเมนต์อะไร
คอมเมนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็เลยไปคอมเมนต์ว่านุชกลับบ้านพวกเรากันเถอะอันนี้บ้านออฟนะ
เรียกกลับบ้าน
เออ
ให้กลับบ้านแล้วเราไป
อืม
จะพูดอะไรกันคุยในบ้านกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปอยู่บ้านคุณหลวง
อันนี้ได้คุยกับ
แล้วนุชเชื่อฟังไหมคะนุชกลับไหม
คิดว่า คิดว่าเชื่อฟังนะครับ
หลังจากนั้นได้คุยกับเขาส่วนตัวบ้างไหมคะ
เออ ค่ะ
ก็มีโอกาสได้เท็กซ์คุยกันนะครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างเคลียร์ใจว่าไง
เขาว่าไงบ้าง
ในเรื่องของอะไรดี
ที่มันเกิดปัญหา
ปัญหา
อืม
ออฟก็เสียใจนะครับที่ออฟไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับก็เสียดายมากๆเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ ยากมากที่3 คนจะมารวมกันแล้วตอนนี้มันก็คือเหมือนพวกเราก็พร้อมเต็มที่ในเรื่องของแบบว่าการร้องการเต้นหรือว่า
อืม อืม อืม
perform เพราะว่าประสบการณ์10 ปีที่แบบสั่งสมเรามาให้อยู่ตรงนี้ครับถ้ามันทำให้มีคอนเสิร์ต
อืม
ได้
อืม
มันก็จะดีมาก
เออ
อย่างในกรณีนี้เรามีแบบต้องมาคุยมาปรับกับแฟนคลับเราใหม่ไหมคะว่าเออช่วงหลังๆมันเหมือนดราม่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปรับไหมเหรอครับจริงๆผมจะไม่ได้ พูดคุยกับแฟนคลับเรื่องแบบเรื่องประมาณนี้ครับคือ แต่จริงๆเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่า ควรจะต้องทำ
อืม
ตัวแค่ไหนพอดีแบบ ให้มันพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คงไม่ได้ไปว่าเขาเพราะทุกคนมีความคิดของตัวเองมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี คือเป็นแฟนคลับใครก็รักคนนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็อยากให้มันพอดีแล้วก็อย่าไปพาดพิงถึงคนอื่น
อืม อืม
คือจะมีคำถามมาหาผมตลอดว่าความรักของผมคือเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่า รักผมก็ต้องรักคนรอบข้างของผมด้วย
อืม
รักเพื่อนๆของผมด้วยก็ต้อง ให้เกียรติเขา
อืม
อย่างตัวเราเองกับออมกับไอซ์นี่ไม่ได้มีปัญหาคือเคลียร์กันสบายใจแล้ว
ในส่วนตัวของผมครับไม่มีปัญหากันอยู่แล้ว
อืม
กับพี่ๆเขานะครับ เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกัน ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นเพื่อนที่แบบแฮงเอาท์กันไปเที่ยวด้วยกันตลอดเวลาแต่เราเป็นเพื่อนร่วมวงการ
อืม
เป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ก็จะ รักกันอยู่แล้วใช่ครับแล้วผมก็ไม่เคยมีเจตนาหรือแฟนๆของผม
คุยกันได้
ก็คิดว่าไม่มีเจตนาที่จะดูถูกใครหรือว่าจะ ลุกดาวน์ใครอะครับ
อืม อืม
อีกเรื่อง
อีก
อีกเรื่องหนึ่งมีดราม่าภูเก็ต
อันหนึ่งล่าสุดเลย
แบบว่า
กับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าแบบเหมือนคนไปรออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เจอเราที่สนามบิน
เหมือนไปก่อน
อันนี้ต้องขอโทษด้วยความใจจริงเลยนะครับผมไม่ทราบเลยครับต้องขอโทษแฟนๆชาวภูเก็ตด้วยนะครับวันนั้นผมก็ ไป โชว์แล้วก็ขอโทษละรอบหนึ่งแต่ก็เห็นว่าทุกคนก็มีงอนกันบ้างนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไปสนามบิน
อืม
รอ
มันก็จะมีคนมารอเราเยอะมากๆเลยนะครับเขาก็จะทำโปรเจกต์ให้เรา
เออ
เขียนป้ายบอกรักหรือว่าจะร้องเพลงให้เราอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ได้คิดถึงจุดนั้นไปว่าจะมีโปรเจกต์เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
วันนั้นออกไปทางไหนยังไงเอ่ย
ครับผมก็วันนั้นผมมีงานที่ งานตอนกลางคืนนะครับผมด้วยความที่ผมมันเป็นคนชอบบีชมากชอบทะเลมากแล้วก็ นานๆทีเราก็จะมีช่วงเวลาว่างแบบนี้ที่เราจะได้ไปทะเลอะครับ
อืม
ผมก็เลยบอกพี่ๆผู้จัดการว่า ขอเป็นตอนขอผมบินไปตอนกลางคืนได้ไหม เพื่อที่ว่าผมจะไปซึมซับบรรยากาศไม่มีอะไรมาก เราก็จะได้ตื่นมาเห็นทะเลเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับแล้วผมก็มีเวลาผมก็นัดเพื่อนๆผมบอกเฮ้ยใครว่างช่วยไปเป็นเพื่อนหน่อยสิเดี๋ยวเราจะมีโชว์อยู่ที่ภูเก็ตผมก็เลยชวนเพื่อนๆทุกคนทั้งทุกคนนะครับให้ไปเป็นเพื่อนใครไปได้เขาก็จะไปด้วยกันนะครับ
มันคลาดเคลื่อนตรงไหนทำไมแฟนคลับแบบเขาไม่ได้เจอเขาน้อยใจเสียใจ
ซึ่งตอน
เราเปลี่ยนไฟด่วน
อะไร อืมเป็น
อ๋อจริงๆคงจะมีจริงๆแล้วเวลาผมเดินทางไปไหนจะมี flight ที่เขาจะรู้กัน
เป็นตาราง
อืม
แต่ด้วยความผิดของผมเองที่ผมไม่ทันได้คิดนะครับ ผมก็เลย เลื่อน flight ของผม
อ๋อเดินทาง
ให้มันเร็วขึ้นซึ่งจริงๆต้องไปตอนเย็นของอีกวันหนึ่งแต่อยากไปแบบ
อืม เดี๋ยวไปก่อน <laughs> ไปซึมซับ
ไปก่อนอยากไป ช่ำๆ
ซึมซับ
ซึมซับอะไรเงี้ย
เออก็เลยคาดกัน
ก็เลย คาดกันแล้วก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยครับต้องขอโทษด้วยครับ
อันนี้เห็นข่าวบอกว่าดราม่าหนักถึงขั้นมีการแบบ unfollow ไอจง IG อะไรเงี้ยไปมีไหมคะ
ก็ได้ข่าวมาเหมือนกันครับ
เช็คไหมคะเช็คยอดไหมคะ
เออเช็คไหมว่ามันหายไปไหมอะไรเงี้ย
บางทีเห็นบางทีเวลานุชงอนอะไรเงี้ยครับ ก็หายไปประมาณ 80,000 บ้าง
โอ้
หลายหมื่นบ้างครับผมใช่ครับที่
จริงเหรอ แล้วเดี๋ยวกลับมาไหม
แต่บางแต่ก็กลับมา
เดี๋ยวกลับมา
อ้อนหน่อยไหมอ้อนหน่อยไหม
อ้อนอ้อนครับ
อ้อนอ้อนนุชยังไงคะ
อ๋อหน่อยเดี๋ยวกลับมา
ต้องอ้อนครับ
นุชหน่อย
เออ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่แน่ใจว่าหายไปเท่าไหร่แต่ก็
เออ
หายไปครับ
หายไปโอ้ แต่เดี๋ยวว่ากลับมาเนาะดีกัน
ใช่ครับก็เวลาผมขอโทษอะไรบน ทุกคนว่าผมไม่ได้ตั้งใจทำอะไรให้ทุกคนเสียใจเขาก็จะรู้เองแหละครับว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาทำให้เสียใจอะไรที่มันผมทำไปแล้ว มันผิดพลาดหรือว่าไม่น่ารักหรือว่าไม่เหมาะสมผมก็ขอโทษด้วยเงี้ยครับเพราะว่ามือใหม่ไงครับ
เออ
ตอนนี้ก็ถ้ามีโอกาสงอนุชไหมคะอยากงอนุชไหมคะเราเกิดนุชเจอกลับมาทั้งหมด
ตอนนี้กลับมาแล้วไหม
ก็ นี่ไงครับออกเพลงมาแล้วไง
อ่าตายเลย
ขอโทษที่เอาแต่ใจ
สะเทือนใจไหมคะ
ใจอิน ใจอินเก่ง
ขอ
สะเทือนใจไหมตอนเห็นว่ามันหายไป
สะเทือนใจไหมก็ มีแบบตกใจนิดนึงว่าแบบเอ้ยโห ไปกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ คือผมก็ไม่สามารถที่จะไป ห้ามใครได้ใช่ไหมครับเอาให้ทุกคนสบายใจดีกว่าพอดีที่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับ
โอเคขอบคุณครับแฟน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้นุชนี่เป็นมาจากอะไร
นุชมาจาก แปลว่าผู้หญิงครับ
อ่านี่เป็นไม่ได้แล้วนะ ทำไม เป็นได้ไหม
ไปกินเสิร์ตตรงไปกินเสิร์ตตรงกลางหน่อยเนาะ
ไปกินเสิร์ต
ถ้าหลายคนจะแปลว่า นุช
อ่ะมองกล้องหน่อย
ไปกินเสิร์ตตรงกลางหน่อยลูก
นุชแล้วก็ TS ครับ
ได้อยู่เลย
เป๊กครับ เป๊กเป๊ก เป๊กขอกลางหน่อยครับเป๊กเป๊กเป๊กขอกล้องนี้หน่อยหนึ่งสอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แจง
พี่บุ๊ค พี่บุ๊ค